เรามาชม ยามค่ำคืนที่จังหวัดน่านกันนะคะ จุดนี้คือวัดหัวข่วงจ้า จุดนี้คือพระธาตุช้างค้ำนะคะ วัดพระธาตุช้างค้ำเป็นวัดที่อยู่ ในตัวเมืองติด กับวัดหัวข่วงติดกับวัดภูมินทร์นะคะสามารถที่จะเดิน ไปมา ได้เลย จุดนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ ของจังหวัดน่านนะคะ มีงาดำเนาะ งาช้างดำ ข้ามไปฝั่งโน้นเราก็จะเห็นวัดภูมินทร์นะจ๊ะ กาดเมืองน่านนะคะ ช่วงนี้ ก็จะเป็นตลาดใหญ่มาก ชื่อขนมอะไรนะคะหนู
เค้กไข่ไต้หวันค่ะ แล้วก็ปุยฝ้ายด้วยนะคะ
เออ อร่อยมากนะคะ มาอุดหนุนน้องๆนะคะ ขายวันไหนบ้างหนู
ขายขนมคนเดินที่นี่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ที่กาดน่านเนาะ
ค่ะ
ถนนคนเดิน
เดินข่วงเมืองน่านค่ะ
ข่วงเมืองน่านจ้า
นี่เลยนะฮะก็ บรรยากาศแบบนี้ก็เป็นบรรยากาศแห่งความสุขที่น่านอู้เกือบลืมไปแล้วไม่ใช่ลืมหรอกนะฮะเตรียมไปแล้วนะครับฝากร้านหน่อยกันแล้วกันเนาะมีร้านไหนบ้างนะครับอาจจะตามไปดูในโซเชียลมีเดียต่างๆได้ กลุ่มผ้าเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้ท่านเนี่ยก็แย่เลยนะครับ เพราะว่าในแต่ละวันก็มีการนำเสนอความงามเมื่อวานก็มีเดินแบบแฟชั่นโชว์ด้วยนะครับสำหรับผู้ประกอบการในครั้งนี้นะฮะคลัสเตอร์ผ้าทอเมืองน่านร้านขวัญเมืองน่านนี่อยู่เวียงสานะครับกลุ่มทอผ้าตึงจากบ้านน้ำปั้วอยู่เวียงสาน่านป้ายงามที่ภูเพียง กลุ่มตัดเย็บบ้านนาธนงจากนาหมื่นนะครับวินิกาผ้าทอจากในเมืองนี้เองนะครับกลุ่มผ้าทอบ้านถ่อนอันนี้อำเภอท่าวังผาป้าติ่งผ้าถักก็สวยมากเมื่อวานนี้เดินแบบกันนะครับกลุ่มทอผ้าบ้านเชียงโคมอำเภอเชียงกลางแพรวผ้าฝ้ายจากเมืองปัวนะครับกลุ่มทอผ้าบ้านศรีอุดมจากเชียงกลางก็มาในงานนี้ด้วยแวะไปอุดหนุนได้นะครับ กลุ่มตัดเย็บบ้านนายามจากนาหมื่นกลุ่มทอผ้าบ้านสั้นเหนือที่อยู่อำเภอเวียงสานะครับกอฝ้ายจากอำเภอปัวกลุ่มตัดเย็บเป็นกลุ่มตัดเย็บผ้าที่สวยงามอีกกลุ่มหนึ่งจากบ้านหนองห้าอำเภอนาน้อยระเบียบผ้าทอที่จากเชียงกลางเห็นไหมครับผ้าจะกระจายอยู่ทั่วเมืองน่านและหลายคนก็ไปแอวน่านก็ซื้อผ้าไปด้วยเนี่ยนะครับไปตัดเย็บแบบใหม่วัยรุ่นก็ได้นะครับมาที่ผ้าทอจากอำเภอเมืองกลุ่มทอผ้าบ้านเชียงรายจากอำเภอเมืองนะครับวราพรผ้าทอจากอำเภอเวียงสาผ้าทอไทยลื้อรพินพรดีจากเมืองที่มาตรฐานยิ่งนานก็ยิ่งสวยนะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเงินแท้เลย เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับจากร้านเงินเงินเงินน่านบิ๊บซิลเวอร์ชมพูภูคานี่คือศูนย์เครื่องเงินชมพูภูคาตรงเข้ามานะครับก็จะเป็นโซนของคลัสเตอร์เครื่องเงินหมดเลยนะครับร้านสกุลเงินรวมไปถึงแปรรูปกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านกอกภูเพียงบ้านถั่วลิสงก็แวะไปเช็คอินได้นะครับกลุ่มแปรรูปอาหารของอำเภอนาหมื่นแล้วก็ลืมไม่ได้เลยนะฮะด้านนอกเนี่ยปกติจะขายอยู่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือถนนคนเดินด้านนอกเนี่ยนะครับเป็นถนนคนเดินที่เป็นโมเดลหลายๆอย่าง นะครับ safety zone หรือว่าถนนคนเดินที่เป็น walking street ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมจะเห็นว่าไม่มีโฟมเลยนะครับแล้วก็เป็นอีกแห่งหนึ่งในเมืองไทยที่หลายหน่วยงานมาช่วยกันดูแลและสร้างเป็นต้นแบบนั่นก็คือนักท่องเที่ยวจะต้องช่วยกันคัดแยกขยะให้หน่อยเราเชื่อว่าถ้าแยกเยอะเท่าไหร่ขยะที่จะเอาไปทิ้งลงบ่อขยะมันก็จะน้อยลงสิ่งแวดล้อมก็จะดีเชื่อไหมว่าอาหารที่เราที่เราก็มีความประทับใจทำให้เมืองนี้ได้รับการรับรองให้เป็นเมืองสะอาดระดับอาเซียนนะครับอาเซียน Clean Tourist City Standard จากอาเซียนเมืองไทยมีอยู่สามเมืองนะฮะตรังนะครับยโสธรแล้วก็ที่จังหวัดน่านอันดับสองคือเมืองเนี้ยเคยส่งไปที่อาเซียนเป็นตัวแทนของเมืองไทยได้รับรางวัลนะครับเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับอาเซียนแล้วนะครับคืออยู่ที่ไหนมีความสุขเราก็จะมีชีวิตที่ดีแล้วก็มีความประทับใจกับรางวัลอาเซียน Environmentally Sustainable City Award หรือ อี เอส ซี นะครับสามก็คือเมืองที่จะต้องมีความปลอดภัยองค์การอนามัยโลกรับรองนะครับซึ่งมีโปรแกรมหนึ่งขององค์การอนามัยโลกรับรองตั้งแต่ปี ห้าหก มาแล้วนะครับนั่นก็คือ ดับเบิลยู เอ เอช โอ หรือ World Health Organization Collaborating Center on Community Safety Promotion รับรองตั้งแต่ปี ห้าหก มาล่าสุดปี หกสาม รับรองต่อไปอีกโดย ไอ เอส ซี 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 International Certifying Center นะครับซึ่งเป็น International Safe Community Certifying Center ก็มารับรองที่นี่นะครับเมืองที่จะต้องมีศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามก็เห็นนะครับแต่งกายการคุยอาหารการกินอู้กับเมืองพ่องอย่างเงี้ยครับแล้วก็เมืองที่จะต้องมีสังคมคุณภาพประชาชนจะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยและท้ายที่สุดเลยเนี่ยครับเทศบาลเมืองน่านได้รับการประกาศให้เป็น Hall of Fame จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มาจากความร่วมมือของนักท่องเที่ยวนี่แหละนะครับว่าตัวชี้วัดเยอะมากเราได้รับรางวัลกินรีทองคำรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย Thailand Tourism Award มาสี่ครั้งทำให้ได้รับรางวัลสูงสุดด้านการท่องเที่ยวนะครับนั่นคือ Hall of Fame โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนี่คือความภูมิใจของน่านอันมาจากความร่วมมือของนักท่องเที่ยวปิดเบรกดีกว่าเนาะหลายคนไปกระซิบรักกันมาหรือยังครับด้านหน้า ไปกระซิบรักได้นะครับ ก็จะปิดเวทีจริงๆก่อนที่พี่ๆก็จะได้ชิลกันไปช็อปกันไปแอวน่านยามค่ำคืน หลายคนก็มากระซิบรักกันอาฮิอาฮิบนปื้นอากาศกลางหาวก็กลัวหมอกเหมยซ้อนดาวลงมาขลุ่มจักเอาไปฝากไว้ในวังควงคุ้มก็กลัวเจ้ามาปะใส่แล้วลู่เอาไป ก็เลยเก็บเอาไว้ในอกในใจตัวใจปีนี้จักเฮอมันให้อาฮิอาฮียามกูปีรับนอนแลสะดุ้งตื่นเววาคำรักของพี่ที่มีต่อน้องครั้นว่าจะเก็บเอาไว้ในแม่น้ำคูคลอง ก็กลัวความรักของพี่นั้นจะเหน็บหนาว ครั้นว่าจะเอาความรักของพี่ที่มีต่อน้องไปฝากไว้บนท้องฟ้านภาอากาศกลางหาว ก็กลัวหมอกเหมยจะมาปกคลุมความรักของพี่เสีย มาบดบังความรักทำให้ความรักไม่สุขสกาวสดใส ครั้นว่าจะเอาความรักของพี่ไปฝากไว้กับเจ้าเมือง ก็เกรงว่าเจ้าเมืองจะมาเจอใส่ความรักของพี่ที่มีต่อน้องแล้วมาแย่งความรักของพี่ไป สุดท้ายก็อยากจะเอาเก็บไว้ในหัวใจของพี่นี้อกข้างซ้ายนี่แหละนะครับ จะให้มันรำพีรำพันถึงเธอ ทุกเวลานาทีว่าฉันรักเธอ ขอบคุณนะครับที่มาแอ่วเมืองน่านสวัสดีครับ
จุดนี้คือพระธาตุช้างคำนะคะ